แล้วจะดึงยังไงเนี่ย
ก็ต้องรอ
รอใคร
ยาย มาช่วยกูจับงูด่วนเลยไอ้ตรง ไอ้หลังเกษมราษฎร์อ่ะ ขอด่วนเลยนะเว้ยเพื่อน
แฟมไปจับตัวเงินตัวทองป่ะ
ไม่รู้เห็นเมื่อเช้าลงมา
อ่ะลองดู ลองดิ ไม่ใส่ถุงมือเนาะ
มีถุงมืออยู่พี่ แต่มันอยู่ใต้เบาะไง มีใครเอามาให้ผม นี่ไง
แพะอายุประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย
ต้องถามพ่อครับ มีคนจับหัวอีกคนนึง
ใครจะจับหัวเลยเดี๋ยวก็ร้อยยายก่อนร้อยยายก่อน
ใหญ่
อ่ะยกไปเลย
เป็นเลยอย่างเงี้ย
หนักไหมหนุ่ม ถูกรัดจนตายนะ เอามันขึ้นมาก่อน นั่นแหละเดี๋ยวก็ไปอีก
ถ้าสองคนเรียบร้อยเลยเนี่ยมา คนวะน่ะ
ฮะ
ไปกี่คนอ่ะ
สี่คนเองยิ่งโทรหาผู้ชาย
เสร็จละ
ยังเที่ยงอ่ะ
อันนี้ออกมาก่อน
โดนอะไรวะเนี่ย
เขาฟันมัน
เฮ้ยมันนั่นแล้วนี่หว่ามันนัด
เดี๋ยว ยายเราพัก พอก็เดี๋ยวมันแหวงยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายแล้ว แม่กัดนะ มึงเอาไม้เอานี่เลย
เดี๋ยวไม้ของ
เอาหัวเลย สวยเลย
สวยจัดประหลัดบอก
หลุดนะหลุด เออ ลองไปจะดีใส่มันถึงกระดูกเนี่ยถึงกระดูกนี่
โอ้โดนฟัน
อืม
นี่โดนฟันนะ
อืม
ลึกไหมเนี่ยลึกนะ
มันดูนะลากหางไป
มึงอะถุงมือมึงอะถุงมือดีกว่าแน่นอน เจ็บแผล กัดหมดกัดด่า ระวังเชือก
ไม่รู้จะหนูดูก่อน แล้วอันนี้เอาไปไหน
เอาไปปล่อย
ปล่อยใส่เนาะมันจะกลับมาบอก
<laughs> ไกลไกลจากนี่
อยู่ครับ
อ๋อกำลังรัดแพะอยู่เลย
กำลังรัดแพะอยู่แล้ว
อืม
ก็มาหา จังหวะ
อ๋อจัง
ฟันมัน
อ๋อ
มันก็ปล่อย
อ๋อ
แล้วก็ยังเฉาะ ติดตัว
อ๋อ
แล้วดึงมันได้อยู่ ก็เลยรอ พวกพี่ๆเขามาช่วยครับ
อ๋อ
ครับผม
เป็นแพะอายุประมาณเท่าไหร่
เป็นแพะอายุประมาณเกือบขวบครับ
เกือบขวบนะ
ครับผม
ถูกรัดตาย
ครับผม
สักขาเห็นขนาดมันรัดเลยใช่ไหม
ครับ ครับ เห็นขนาดมันรัด
อืม
แล้วเรา จะมา
ช่วยแพะ
ช่วยแพะหาจังหวะ
อืม
เฉาะหัวมันมันคลายก่อน
อืม
แล้วก็
ที่เลือดสาดนี่เลือดงูใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
อ๋อพอเราเอามีดไหนได้ฟันดู อ๋อ
ลงขาครับลุง
อืม
หายหมดเลยค่ะ
แมวเหรอ
กระดูก
ใช่
หายหมดเลย
มันหักแล้วเนี่ย
ใช่
น่าจะเป็นตัวนี้ไหมพี่ว่า
แจ็คกระดูกไปแล้ว
ตัวเดียวนี่แหละค่ะ มีอยู่ตัวเดียว
อ๋อ อืม
กระดูกขาด
แล้วทีนี้เราเห็นไหมตอนที่มันรัดแพะ
เห็นกันเนอะหนูตะไปตะโกนเรียกคนเลี้ยงแพะนี่แหละ ให้เขามาจับ
อ๋อ อ๋อเห็นมันกำลังรัดอยู่เลยเหรอ
แต่ว่ามันไม่รอด แต่มันไม่รอด
อืมแพะตายเลย
ใช่ค่ะ
มันแพะเนี่ยมันโดนกินบ่อยไหม
ก็เนี่ยคอกที่สามแล้วเนี่ยค่ะ
คอกที่สามแล้ว
ใช่
แต่แมวนี่หมดเลยหกเจ็ดตัวเนี่ยหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่ามันตัวใหญ่จัง
อืม โอเค